ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มาส่งอีกหนึ่งชุดนะเป็นชุดหอกระจายข่าวนะครับผมก็อันนี้จะเป็นหอแบบไม่ได้เดินตามสายนะครับก็จะไปตั้งเสานะครับแล้วก็หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังนะครับ4ปากนะครับชุดแบบนี้เราจัดประจำนะแล้วแต่ลูกค้าว่าจะมีงบเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ต้องการฮอนกี่ปากฮอนตัวท็อปไหมฮอนตัวไม่ท็อปไหมมาดูชุดนี้ ชุดนี้เป็นปากกระโถน24นิ้วพร้อมตูดท็อปสุดนะครับเนี่ยมาดู นะ24นิ้วฝาครอบใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นตูด850ด้วยนะ850นี่คือท็อปสุดเลยนะครับมันมีตั้งแต่300วัตต์ได้เปิดตัวนั้นนี่ นะเรามีหลายแบบนะฮะปากฮอนเราทั้งปากแต่ชักยาวปากกระโถนอันนี้ผมรีวิวปากกระโถนก่อน อย่างตัวนี้ก็จะเป็นปาก21นะตูดก็จะ300วัตต์350วัตต์นะฮะนี่ฮะ มันเลือกได้หลายแบบนะครับหลายสไตล์อันนี้จะเป็น21นิ้วอันนี้ห่อเลยห่อเลยเนี่ยวันนี้เราก็ห่อตัวนี้นะชุดนี้ก็เดินทางไปไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วลพบุรีนะครับผมก็ power นะ 2,000 วัตต์ครับนะครับอันนี้แล้วแต่งบลูกค้าที่จะตั้งมานะครับแล้วก็ตัวนี้ปรีนะเห็นเป็นปรีธรรมดาแบบนี้แต่เราแต่งเสียงให้ขับฮอนโดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็จะมีไมค์สายไป1ตัวนะครับผมรายละเอียดเราก็คุยกันว่าสายลำโพงเราจะเอาตัวไหนฮอนเราตัวไหนอย่างตัวเนี้ย คร่าวๆอย่างชุดเนี้ย50,000 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าปากฮอนเนี่ย24ตัวท็อปก็อยู่ 9,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม24ตัวท็อปก็อยู่ 9,000 กว่าบาทนะครับผม4ปากเนี่ยก็จะตก 40,000 แล้วนะครับแล้วก็ power นะอันนี้เราใช้ 2,000 นะครับอีก10,000 กว่าบาทแล้วก็ใช้ปีอีก 2,000 กว่าปีตัวนี้จะเป็นปีแต่งฮอนโดยเฉพาะนะมันจะเป็นกลางแหลมธรรมดานะครับแต่ว่าเราแต่ง ใส่ cross horn เข้าไปมันเลยจะพุ่งกว่าปีธรรมดาถ้าลูกค้าไปเอาปีคาราโอเกะไปเปิดเลยนะครับเสียงเบามากนะครับผมแต่ตอนนี้เราแต่งขึ้นมานะครับเพราะว่าเราพูดไงเราชำนาญการในเรื่องนี้เพราะว่าเราขายลูกค้าไปเยอะนะครับผมเราก็ต้องทำให้ลูกค้านะส่วนไม้สายไม้ลอยจะเอาอะไรก็แจ้งมานะครับส่วนฮอนนะครับมันเริ่มต้นได้ตั้งแต่ปากละ 6,500 นะครับเป็น21นะครับ300 วัตต์อย่างเงี้ยครับมันก็เริ่มที่ 6,500 นะครับ 7,500 8,500 9,500 แล้วแต่ลูกค้านะครับแล้วแต่งบผมก็จะลงให้นะครับ ถ้าเอากลางๆก็ 7,500 นะครับอย่างเนี้ยท็อปสุด 9,500 แล้วมันเป็น24ด้วยแต่ถ้าใครบอกเอา21มันก็ถูกลงไปนะครับผมชุดนี้ก็ 50,000 กว่าบาทนะครับปากฮอนประมาณ 9,000 กว่าบาท4ปากก็เกือบ 40,000 นะ power อีก10,000 กว่านะครับผมก็ประมาณนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับผมไม่ต้องห่วงครับฮอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Storm หรือว่า SA นะครับผมเป็นตับนะครับเป็นตับต้องใช้คำว่าเป็นตับนะครับในร้านเรานะครับผมแล้วก็ power นะครับเราก็เลือกได้จะเอา4 channel 2 channel ผมจะคำนวณให้นะว่าจะต้องใช้กี่วัตต์นะครับหรือลูกค้าจะมีงบประมาณให้ผมนะครับผมก็จัดได้อย่างถ้าเอา horn คู่ละ 7,500 เนี่ย2คู่มันก็อยู่แค่ 30,000นะครับเอา power สัก10,000กว่าบาทมันก็ 40,000 กว่าบาทมันก็ทำได้แต่ชุดนี้มันไป 50,000 กว่าเพราะว่ามันเป็น21นิ้วตัวท็อปนะครับ850 วัตต์นะครับผมก็ให้ฟังเสียงอ่ะเดี๋ยวใครถ่ายรูปหน่อยจะลอง test ใหม่ มาตั้งกล้องถือกล้องหน่อย เดี๋ยวจะ test ใหม่ให้ดูนะครับผม
เช็คเช็คเช็คทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ สวัสดีครับ เช็คทดสอบนะมี Echo ให้ด้วยนะครับผมมี delay นะครับผมก็ประมาณนี้นะงบของลูกค้านะแต่ละหมู่บ้านไม่เหมือนกันนะครับอย่างชุดนี้ลูกค้า ให้งบมา 50,000 กว่าก็จัด24 นิ้วนะตัวท็อปเลยนะฮะแล้วก็ power amp นะ 2,000 วัตต์ครับนะครับผมก็ สมัยก่อนจะใช้พวกหน้าลายกันนะเดี๋ยวนี้หมดยุคหน้าลายนะครับแล้วความแรงหน้าลายมันไม่แรงด้วยนะฮะปีตัวนี้นะฮะโมมานะครับให้ขับ เสียงกลางโดยเฉพาะนะเสียงฮอนโดยเฉพาะเลยนะครับโมมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใช้ power amp นะที่เป็นแอมใบนะครับมันก็จะได้วงจรที่แรงนะครับส่วนหน้าลายนะครับมันจะไม่ค่อยแรงนะครับก็ประมาณนี้ power นะเราดูแลรับประกันให้อีกตลอดชีพนะครับมีปัญหาไม่พังนะครับส่งต้องกลับมาเลยนะครับอันนี้ก็ใช้แบบ ติดตั้งในระยะ ไม่เกิน100 เมตรนะครับผม50 เมตร60 เมตร70 เมตรนะครับผมเพราะว่าถ้าเดินไกลๆนะครับจะต้องใช้แม่ลายเดินอีกนะครับอันนี้จะเป็นแบบไม่ได้ใช้ลายนะต่อตรงๆเลยนะขึ้นไปบนเสาขึ้นไปบนหอนะครับขึ้นไปบน ที่เราจะตั้งไกลๆสูงๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเราจัดได้ตามงบนะ2ปากก็ได้4ปากก็ได้8ปากได้นะครับเราจัดได้ทุกงบนะครับโทรมาคุยกันนะครับสำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ประมาณนี้สำหรับฮอนนะครับผมมีจะจำหน่ายทุกอย่างนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวชุดนี้นะครับ 57,000 บาทนะครับผมชุดนี้ 57,000 บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับผมแล้วก็ เดินทางไปลพบุรีนะชุดนี้นะครับอำเภอเมืองลพบุรีนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตำบลอะไรนะครับผมแต่คร่าวๆไปลพบุรีนะครับชุดนี้ก็ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมอยากได้แบบไหนนะครับคุยกันเลย2ปาก3ปาก4ปาก5ปากนะ10ปาก12ปากเราจัดให้นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้เลยนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะเบอร์โทรตามด้านล่าง 0825406540 จุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮอนเครื่องเสียงนะครับทุกอย่างจบที่นี่นะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้กำลับชุด หอกระจายข่าวหรือใครจะมีเครื่องไฟมีหนังนะครับซื้อได้นะครับฮอนพรุ่งนี้นะครับเหมาะเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ